เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ กวักมรกตด่างต้นนี้โดนลูกเห็บตกใส่ใบฉีก ก็เลยจะชวนมาชำลองดูค่ะ ตัดกิ่งเตรียมปักชำค่ะ นำดินใส่กระถางแล้วก็ทำให้เป็นหลุมนะคะ ดินนี้โดนฝนก็เลยแฉะไปหน่อย เสร็จแล้วเราก็นำใบกวักมรกตปักลงไปแล้วก็กดให้แน่นๆ เสร็จแล้วก็วางในที่ร่มนะคะ จนออกหน่อ ทีนี้พอออกหน่อแล้วเราก็ต้องย้ายกระถางให้เขา เพื่อที่จะได้ย้ายลงกระถางให้ใหญ่ขึ้น กระถางนี้เอาต้นกุหลาบมาวางฝากไว้เขาก็เลยออกราก ต้องแยกก่อนค่ะ ใบด่างใบนี้โชคดีนะคะ ออกหน่อมาแล้วก็มีใบที่เป็นด่างออกมาหลายใบเลยค่ะ เตรียมกระถางใส่ดินไปก่อนครึ่งกระถางแล้วก็วางลงไปในกระถางนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินให้เต็มเลยค่ะ พอใส่ดินเต็มแล้วเราก็กดแค่พอแน่นนะคะ ไม่ต้องกดให้แน่นมาก ส่วนหน่ออันนี้เป็นหน่อเผือกค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะเขาไม่มีสีเขียวให้สังเคราะห์แสง ต้นนี้ก็ชำไม่นานแล้วนะคะ แต่ต้นเขาโตก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางเป็นใบที่โตขึ้น ใส่ดินลงไปครึ่งกระถาง แล้วก็วางกวักมรกตลงไปค่ะ จัดรากให้ดีๆ เสร็จแล้วก็ใส่ดินให้เต็มนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม นำไปวางไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ วิธีปักชำด้วยใบนี้จะทำให้เราได้กวักมรกตด่างเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วแต่ละใบที่เราได้เนี่ยก็คือเขาจะมีความด่างไม่เหมือนกันก็สวยกันคนละแบบค่ะ ต้นที่เป็นเผือกต้นนี้ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ แต่เขาก็โตขึ้นค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ